สวัสดีค่ะ วันนี้น้องหมูจะมาทำเมนูก๋วยเตี๋ยวลุยสวนแป้งญวน วัตถุดิบหลักของเราก็คือ แป้งญวนจ้า ขั้นตอนแรกใส่น้ำมันมะกอก เห็ดหอม ผัดจนเห็ดหอมหอมนะจ๊ะ เห็ดหอมหอมแล้วต่อไป ใส่อกไก่บดลงไปจ้า อกไก่เริ่มสุกแล้วต่อไปเราปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวโลโซเดียม น้ำตาลทรายฮาฟแคลอรี่ และพริกไทยป่น ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ไส้ของเราก็ผัดเสร็จแล้วต่อไปมาห่อก๋วยเตี๋ยวลุยสวนกันจ้า เอาแผ่นแป้งญวนลงไปพรมน้ำ วางผักกรีนโอ๊กลงไปนะจ๊ะ วางแครอทขูด วางใบโหระพา และตักไส้ที่เราผัดเมื่อกี้ลงไปจ้า ต่อไปเรามาหั่นกันจ้า ทำน้ำจิ้มกันจ้า ใส่พริกขี้หนูสวนลงไปในเครื่องปั่นเลย กระเทียม รากผักชีจ้า ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายฮาฟแคลอรี่ เกลือป่น น้ำมะนาว และน้ำสะอาดจ้า เสร็จแล้วจ้าก๋วยเตี๋ยวลุยสวนแป้งญวน